ไหน
ไปน้ำเปรี้ยว
ฮะ
ไปเขา
หอน้ำเปรี้ยว นี่มาจากไหนเนี่ย
มาแต่ลมสัก
มาแต่ลมสักเลย
เออ
โอ้นี่เข็นมาเรื่อยๆเหรอ
เออเขียนไม่รู้
กินข้าวยัง
ยัง
โอ้กินอะไรไหม
มีบอกหมอเนี่ย
เอามากินได้ โอ้นี่เข็นมาแต่ลมสักเลย
เออ
อ๋อได้อะไรมามั่งอ่ะ เอาของไปเก็บก่อนไป เอานี่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวมากิน หาว่าทำอะไรให้กิน ค่ำไหนก็นอนนั่นเหรอ
นอนศาลาแหละ
ฮะ ค่ำไหนนอนนั่น
เออ
โอ้โห โอ้นี่นาฬิกาตรงเป๊ะเลยนะนี่ ใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยนาฬิกาเนี่ยตรงเลยนะนี่4 โมงกว่า เพราะโหลมสักนี่มันจังหวัดอะไรเพชรบูรณ์
เออเพชรบูรณ์เนี่ย
เพชรบูรณ์โอ้ของเยอะเนาะ แล้วของเอาไปขายมั้งหรือเปล่าเนี่ย
ว่าท่านหอดหมกขายอยู่
ฮะ
ว่าท่านหอดหมกขายอยู่
ถึงที่ขายก็ขายใช่ไหม
เออ ขายไปเรื่อยๆขายหมดไปเรื่อยๆ
ขายไปเรื่อยๆ โอ้รถ ไปเอาอะไรกินเปล่ามีอะไร
ฮะ
กินอะไรก่อนไป
มันมีหรอก
มาเลยเอามาเอาอะไรกิน เดี๋ยวเอาอะไรให้กิน